ครับกับผมนายดิเรก คุ้มฟังตัวแทนของสมาชิกวุฒิสภานะครับวันนี้ขออนุญาตยื่น ขอแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตราสองสามเจ็ดครับต่อท่านประธานรัฐสภา วันนี้ผมและกับทีมงานก็จะยื่นแก้ไขในสองประเด็นครับ ขออนุญาต ขึ้น
มีเอาละครับข้อสองสามเจ็ด
อันนี้สองสามเจ็ดครับ สองเจ็ดกับหกแปดอยู่ด้วยกันในนี้ สองมาตราครับ
แปลว่ายังมี
อีกสองข้อ
อีกสองอีกสองฉบับครับ อันนี้มาตราเดียวใช่ไหม
มาตราเดียวเลยครับนะครับ
แปลว่าพิจารณารวมกันแล้วตั้งกรรมาธิการคนละชุดใช่ไหม
คนละชุดครับ
เพื่อให้ พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสที่จะได้ใช้สิทธิ์ในการที่จะเลือกตัวแทนที่เป็นสสปัจจุบันที่ให้กับของสวชุดปัจจุบัน ใช้สิทธิ์ในการลงสมัคร และในวันนี้ก็มีการแก้ไขจำนวนสวจากหนึ่งร้อยห้าสิบคนเป็นสองร้อยคน อันนี้ก็จะรอรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ
แปลว่าไม่มีปัญหา
ก็สรรหาแค่ตรงนี้ แต่ว่าแต่ว่าทั้งที่ยังคงอยู่ปัจจุบันนี้ก็ให้อยู่ครบวาระไม่ไปกระทบ ผู้ท่านที่ได้รับการ
ไมค์ก่อนนิดนึงครับไมค์ก่อนนิดนึงครับ
ก็เมื่อครบวาระ
ทั้งหมดสามร่างครับร่างแรกก็มีสองสามเจ็ด กับหกแปด ร่างที่สองก็หนึ่งเก้าศูนย์ ร่างที่สามก็หนึ่ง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 ใช่ไหมครับ
หนึ่ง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 สอง หลายหลายมาตรา
อ่าฮะเกี่ยวกับวุฒิ
เท่ากับว่าจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหมดกี่มาตราคะจากการเสนอต่อประธานรัฐสภาทั้งหมดในวันนี้
ก็มี หกแปด สองสามเจ็ดและหนึ่งเก้าศูนย์แล้วที่เหลือก็อีกฉบับหนึ่งต่างหากที่ยื่นมาก็เป็นเรื่องของแก้ไขเกี่ยวกับวุฒิทั้งหมด ก็เกี่ยวกับวุฒิก็มีอยู่หลายมาตรา
ในในส่วนของการแก้ไขของวุฒินี่คือหมายหมายถึงรวมเกี่ยวกับเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งด้วยไหมคะว่าคนที่อยู่ครบหกปีก็ยังสามารถที่จะลงสมัครต่อได้
เท่าที่เท่าที่ทราบจากที่เมื่อกี้ที่พูดตอนยื่นก็หมายถึงไม่กระทบคนที่เป็นอยู่ปัจจุบันแล้วแก้ไขจำนวน วุฒิเป็น เป็นสองร้อย
หมายหมายหมาย
แล้วก็มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด
หมายถึงว่าคนที่ดำรงตำแหน่งวาระครบหกปีเนี่ยในในในส่วนของคนที่เป็นสสเอ่อสวในเลือกตั้งเนี่ยสามารถลงสมัครได้อีก
ก็ไม่กระทบ ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นี้ทางผู้ที่ยื่นเนี่ยก็อ้างว่ามีการล้อตามกฎหมายรัฐธรรมนูญของปี สี่สิบ แต่แม้แต่ในรัฐธรรมนูญปี
ครับ
สี่สิบ เองเจตนารมณ์ก็ยังไม่ต้องการให้มีการลงสมัครได้สองวาระรวดอันนี้ไม่ขัดแย้งกับ สี่สิบ นะคะสิ่งที่ยื่นมา
ไอ้นั้นเป็นเป็นเรื่องของในแต่สถานการณ์ซึ่ง แต่ละฝ่ายก็เรื่องมองต่างมุมฮะ
ถ้าถ้าเป็นเรื่องของสถานการณ์จะไปยึดโยงกับสี่สิบได้ ถ้าถ้าไม่ได้ยึดเอาแง่ของหลักการแต่เมื่อสักครู่เนี่ยอ้างถึงหลักการของสี่สิบว่าสวเนี่ยมาจากการเลือกตั้งแต่ในส่วนตรงนี้เนี่ยอย่างสี่สิบเนี่ยก็มีการกำหนดไว้ว่าควรจะเป็นเป็นแค่สมัยเดียวแต่กรณีนี้เราเปิดช่องให้เป็นได้ถึงสองสมัย
มันไม่จำเป็นต้องไป ยึดโยงกับสี่สิบนะครับในประเด็นที่ ในแต่ละยุคที่คนยื่น เขามีความเห็น แล้วก็โดยสิทธิ์เขายื่นได้ตามรัฐธรรมนูญ ทีนี้ส่วนข้อสรุปมันอยู่ที่สมาชิกจะเห็นยังไง
ถ้าดูจาก
ก็แล้วแต่ที่จะมอง
ประธานคะจะใช้เวลานานแค่ไหนคะที่ต้องสามารถบรรจุวาระได้อะ
คือจะให้ความ
หลังจากตรวจสอบอะไรทุกอย่างถูกต้อง ก็ปกติก็ตามข้อบังคับก็ให้บรรจุภายใน เจ็ดวันอยู่แล้ว
ท่านจะให้ความมั่นใจกับสังคมได้ยังไงคะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผลประโยชน์ของฝ่ายการเมืองแต่ว่าประชาชนเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการแก้รัฐธรรมนูญ
ในฐานะประธานรัฐสภา ถ้ามีใครยื่นเสนอญัตติหรือกฎหมาย ประธานตรวจสอบถูกต้องแล้วก็ต้องบรรจุภายในเจ็ดวัน ทำอื่นไม่ได้
แต่การขับเคลื่อน
แล้วทีนี้ทีนี้เนื้อหาข้อสรุปจะยังไงก็อยู่ที่สมาชิก
แต่การขับเคลื่อนในขณะนี้เนี่ยมันไปสอดรับกับสิ่งที่พันตำรวจโททักษิณเพิ่งจะสกายมาว่าจะมีการเคลื่อนไหวของสสและสวในการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา
อันนั้นไม่ทราบ
มันจะกลายเป็นว่าในขณะนี้เนี่ยสภานิติบัญญัติทั้งสวและสสอยู่ภายใต้การควบคุมของพันตำรวจโททักษิณหรือเปล่า
ผมทำตามหน้าที่ประธานรัฐสภา
จะ
ตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญกำหนด
เรา
ประเมินว่ามันจะเป็นประเด็นร้อนทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นอีกครั้ง
ก็คงไม่มีอะไรไม่กี่มาตรา
หน้าที่ ที่ท่านพูดว่ามันเป็นปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยมันมีปัญหาอะไรถึงจะต้องแก้ในช่วงเวลานี้ล่ะคะ
ก็เขาพิจารณาว่าเหมาะสมที่จะเสนอ เพราะฉะนั้นผมไปทำอย่างอื่นไม่ได้หรอกครับ
ในในส่วนของท่าน
แก้ไขเวลาท่านประธานมองว่าตอนนี้มันเหมาะสมหรือยังคะที่จะเสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญแก้ได้ทุกเวลาอยู่แล้ว ถ้ามีคน เสนอถ้าถูกต้องตามรัฐธรรมนูญก็ต้องดำเนินการแค่นี้
ซึ่งที่อย่างตอนนี้เนี่ยก็มีเสียงท้วงติงกรณีแม้แต่มาตรา หกสิบแปด ที่กำลังจะ
แล้วคำตอบสุดท้ายก็คืออยู่ที่สมาชิกรัฐสภา
ซึ่งถ้าแต่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการกำหนดสิทธิ
ในระบบประชาธิปไตยสุดท้ายก็อยู่ที่ความเห็นของสมาชิกรัฐสภา
คือท่านคิดว่าทั้งหมดเสียงข้างมากจะเป็นคนตัดสินอย่างนั้นใช่ไหม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ